ครับ ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมทางช่องอีสานบ้านๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาท่งนานะครับ ก็เลยมาอัปเดตแปลงหญ้าให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแปลงหญ้าไนของเฮานะครับ แปลงหญ้าไนที่ได้ทำการตัดไปแล้วนะครับ ตัดให้งัวไปนำแน่นะครับ ก็ตัดให้พี่น้องที่มาเอาไปปลูกนะครับ เป็นท่อนพันธุ์นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ มันก็จะ <coughs> ยาวแหน่จักหน่อยนะครับ ยาวอยู่ประมาณศอกกว่าๆ นะครับ ยาวอยู่ประมาณศอกกว่าๆ นะครับ ก็มีลำต้นที่เขียวงามนะครับ เขียวสด แล้วก็มีลำต้นที่อ่อนนุ่มนะครับ ลำต้นอวบ นี่ก็เป็นหญ้าไนนะครับ อันนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆ ครับพี่น้อง ประมาณเดือนเศษๆ นะครับ ที่เฮาเหลือไว้นะครับ เหลือไว้ให้งัวเจ้าของนำนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ตัดไปแล้ว <coughs> นี่นะครับ ก็ขึ้นใหม่ครับ ขึ้นใหม่ก็จะหนานะครับ จะหนาขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันก็มีการแตกหน่อใหม่ขึ้นมานำนะครับ แล้วก็แตกขึ้นมาตามลำต้นที่เฮาตัดไปก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ รอบหนึ่งนะครับ เป็นแปลงหญ้าของเฮาที่เป็นแปลงหญ้าช่วงหน้าแล้งนะครับ ถึงแม้ว่าเฮาจะบ่ได้ใส่น้ำหลายปานใดนะครับ บ่ได้ใส่น้ำหลาย แต่ว่าก็ยังเขียวสดคือเก่านะครับ พี่น้อง หญ้าชนิดนี้ก็ทนแล้งนะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนี่ก็คือ ถึงแม้ว่าน้ำสิน้อยนะครับ น้ำสิน้อยแน่ก็พอปลูกได้อยู่นะครับ ก็พอปลูกได้ แต่ว่าถ้าขาดเลย ขาดเลยนี่บ่ค่อยดีครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่ใส่น้ำจักเทื่อนี่ หรือว่า 2-3 อาทิตย์จั่งใส่เทื่อหนึ่งสองเทื่อจั่งซี้นะครับ อย่างบ่ได้อีหลีก็อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อครับพี่น้อง ถึงแม้ว่ามันจะทนนะครับ ก็เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ พี่น้องก็ควรจะดูแลเอาใจใส่พอสมควรนะครับ ก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ยแหน่จักหน่อยนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงใหญ่ของเฮาก็เหลือบ่หลายครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่มาสอบถามนะครับ โทรมาถามมีท่อนพันธุ์หญ้าบ่นะครับ มีท่อนพันธุ์หญ้าบ่ อยากได้ไปปลูกนะครับ ก็ขอบอกพี่น้องไว้ซะก่อนเด้อครับเด้อ ในช่วงนี้ก็ขออนุญาตงดนะครับ งดรับออเดอร์นะครับ หรือว่า เปิดจำหน่ายให้พี่น้องไปปลูกนะครับ ไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ก็ประมาณช่วงเดือนพฤษภาเด้อครับพี่น้อง จั่งลองติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เอาบ่หลายนะครับ ในรูปแบบของกระสอบ สองสามกระสอบ สี่กระสอบจั่งซี้ก็ส่งให้ได้อยู่นะครับ ส่งให้ได้ แต่ว่าคันพี่น้องสิเอา 400 โล 500 โลจั่งซี้นะครับ มันก็บ่สามารถที่จะแบ่งปันพี่น้องได้นะครับ เพราะว่างัวทั้งคอกเองก็มีหลายโตนะครับ ก็ช่วงนี้หญ้ามันก็บ่ค่อยมีนะครับ นำท่งนา อากาศมันแห้งมันแล้งหลายนะครับ มื้อนี้ก็ฮ้อนนะครับ 38 องศานะครับ 37 38 องศา เฮ็ดให้ท่งไฮ่ท่งนาเฮามันแห้งมันแล้ง หญ้าก็บ่ค่อยเกิดนะครับ ก็อาศัยหญ้าปลูกนี่ซะก่อนนะครับพี่น้อง <coughs> ในช่วงต้นฝนพี่น้องก็จั่งลองโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ ทุกมื้อนี้ก็พวมเริ่มแพร่หลายนะครับ การปลูกหญ้านะครับ พี่น้องก็สามารถติดต่อจากสวนต่างๆ นะครับ ในยูทูบก็ลองไปค้นเบิ่งนะครับ บ่อนใดที่มันใกล้บ้านพี่น้องก็จั่งลองไปเบิ่ง ไปเบิ่งฮอดสวนนะครับ ไปสัมผัส ไปเบิ่ง ไปสอบถามการดูแล การปลูกจั่งใด พี่น้องบ่ต้องอยากอายนะครับ พี่น้องบ่ต้องอยากอาย คันบ่ฮู้ให้ถามนะครับ พี่น้อง อย่าไปว่าเจ้าของเก่งเด้นะครับ <laughs> บางคนบ่จักก็บ่ถามนะครับ ไปปลูกบ่ถูกวิธีนะครับ มันก็เสียเวลา และที่สำคัญก็คือเฮาลงทุนโดยสูญเปล่าประโยชน์นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงใหญ่ของเฮานะครับ ที่ได้เหลือไว้นะครับ ก็เหลือบ่หลายนะครับ พี่น้อง แนมไปก็จะเห็นที่มันยาวแน่นะครับ ยาวแน่ก็บ่หลาย ที่กำลังขึ้นนะครับ กำลังใส่น้ำใส่ปุ๋ยนี่ก็คาดว่าอีกจัก 2-3 อาทิตย์นะครับ หรือว่าอีกบ่เกิน 2 อาทิตย์นะครับ ก็สามารถตัดให้งัวให้ควายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าในของเฮานะครับ พี่น้องก็ลองปลูกเบิ่งนะครับ ลองเสียสละพื้นที่เบิ่ง สำหรับตัวนี้ก็ประมาณไร่เศษๆ นะครับ ประมาณไร่จักหน่อยนะครับ ก็ปลูกไว้อยู่สามแปลงนะครับ แปลงหนึ่งก็ประมาณงานหนึ่ง แปลงหนึ่งก็ประมาณอีก 2 งานนะครับ ก็ประมาณเกือบๆ 2 ไร่นะครับ ที่เฮาปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็นำบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจพี่น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันสิลงนะครับ ราคามันจะบ่ดีในช่วงนี้ พี่น้องก็อดสาเลี้ยงเอาซะก่อนนะครับ อาศัยขายหลายโตเอาครับ เลี้ยงก็เลี้ยงแบบ หรือว่าซื้อก็ซื้อแบบอิงเนื้อครับ เฮาไปเล่นสวยงามบ่ได้นะครับ เพราะว่าน่าเชื่อเฮาบ่ดีนะครับ น่าเชื่อเฮาบ่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะนะครับ น่าเชื่อบ่ดี ชื่อเสียงเฮาบ่ทันโด่งดังนะครับ แม่นว่าเฮาสิมีงามมันก็ขายได้ราคาอยู่ แต่ว่ามันก็บ่คือเพิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็นำมาฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็อำลาพาจากพี่น้องไปกับภาพบรรยากาศแปลงหญ้าเขียวๆ นะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องอีสานบ้านๆ เฮานำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ